สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าห้าเก้า นะคะ ข่าวแรกของเราวันนี้คือตัว LPN นะคะ LPN ตัวนี้เรา recommend ขายนะคะ เพราะมาดูจากในเรื่องของตัวยอดจองเนี่ยก็จะเห็นว่ายอดจองเนี่ยยังลดลงต่อเนื่องนะคะ โดยยอดต่อยอดจองสะสมนะคะ สอง เดือนแรกในปีใน quarter สี่นะคะ ได้มาแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านนะคะ หรือเฉลี่ย ห้าร้อยห้าสิบ ล้านต่อเดือน ซึ่งชะลอจาก quarter สอง ที่ได้ สองจุดห้า พัน สองจุดห้า พันล้านบาทนะคะ หรือเฉลี่ย แปดร้อยสามสิบหก ล้านบาทต่อเดือน ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากการระบายสต็อกโครงการของเก่าเนี่ยยังช้าอยู่นะคะ อีกทั้งบริษัทเลื่อนการเปิดโครงการใหม่ในปีหน้าจำนวน สาม โครงการนะคะ แล้วก็ภาวะตลาดที่ซบเซานะในช่วงเศร้าโศกในเดือนตุลาคม ยอดจอง quarter สี่น่าจะอ่อนตัวลงไปนะคะจาก quarter สาม ยอดจองสะสม สิบเอ็ด เดือนนะคะ ได้มาแค่ แปดจุดหนึ่ง พันล้านนะคะ เพื่อเทียบกับเป้าจองนะคะที่ สิบสามถึงสิบสี่ พันล้าน ยอดจองปีนี้ไม่น่าจะได้ไปถึง สิบสี่จุดห้า พันล้านตามที่ตั้งเป้านะคะ ทางฝ่ายคาดเดือนสุดท้ายของปี ห้าเก้า น่าจะได้อีก เก้าร้อย ล้านบาท ยอดจอง quarter สี่ก็น่าจะจบที่ สองพัน ล้านบาท ทำให้ยอดจองปี ห้าเก้า น่าจะต่ำกว่าเป้านะคะ อยู่ที่ เก้าพัน ล้านบาท ต่ำกว่าเป้าไปไปเกือบ หกพัน ล้านบาทนะคะ สำหรับ Backlog รอโอนนะคะ ใน quarter สี่นะคะ อยู่ที่ สามพัน ล้านบาท ในขณะที่ยอดโอน เก้า เดือนแรกได้มาแล้ว สิบเอ็ดจุดห้า พันล้าน ยอดโอนปีนี้น่าจะไปถึง สิบสี่จุดสาม พันล้านนะคะ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ขณะที่ Margin ที่ปีปีนี้ดีขึ้นจากปีก่อนนะคะ Margin ที่ดีกว่านี้เพราะมีการโอนโครงการลุมพินี ยี่สิบสี่ นะคะ ที่มี Margin ค่อนข้างดี แต่การขายสต็อกโครงการอื่นๆ อาศัยกลยุทธ์ราคาเข้ามาช่วย ทำให้ Margin โดยรวมไม่ดีนักนะคะ ทางฝ่ายจึงคาดกำไรปี ห้าเก้า ลดลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนปีหน้าก็ยังมองว่าไม่ดีขึ้น เพราะล่าสุด Backlog รอโอนปีหน้านะคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดสาม พันล้านบาทนะคะ ส่วนที่เหลือจะมาจากการขายสต็อกพร้อมโอนนะคะ มูลค่า สิบสี่ พันล้านบาท แต่การขายในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างช้า ก็คาดว่าทางบริษัทจะใช้การตลาดมาเร่งการขายสต็อกนะคะ คาดคาดยอดโอนในปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า พันล้านบาทนะคะ ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ขณะที่ Margin น่าจะอ่อนตัวลง เพราะคงจะมีการใช้รายการค่าใช้จ่ายทางการตลาดนะคะ แล้วก็มีการขายสต็อกนะคะ ผลลบก็จากยอดโอนลดลงนะคะ ทางฝ่ายจึงคาดกำไรปี หกสิบ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พันล้านบาทนะคะ หรือที่ อี พี เอส หนึ่งจุดศูนย์ บาท ศูนย์แปด บาทต่อหุ้นนะคะ ลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year จึงแนะนำขายนะคะ ลงล่าสุด พี อี สิบเอ็ด เท่านะคะ สูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตที่ แปด เท่านะคะ แล้วก็แนวโน้มก็ยังดูว่าแย่ลง แล้วก็มีความเสี่ยงจากการถูกปรับประมาณการลงอีกนะคะ ในเฉพาะในกรณีการระบายสต็อกไม่เป็นไปตามคาดนะคะ แล้วก็การใช้นโยบายลดราคามากขึ้น จึงแนะนำขายนะคะ ตัว LPN ราคาพื้นฐานอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะคะ มีตัว Warrant นะคะ ก็เข้าวันนี้นะคะ ตัว เปิ้ลนะคะ วอสามนะคะ ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ของ Power Line นะคะ Engineering นะคะ จัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ โดย เอ็กซ์ เอ นะคะ ไปวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ สัดส่วน หนึ่ง หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่นะคะ ที่หุ้นละ หนึ่ง บาทนะคะ ทุกสองหุ้นใหม่ที่จองซื้อจะได้ หนึ่ง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ฟรีนะคะ จำนวนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด ล้านหน่วยนะคะ หนึ่ง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์เนี่ยใช้แลกหุ้นสามัญได้ หนึ่ง หุ้นนะคะ ที่ราคาใช้สิทธิ์ สองจุดสอง บาทนะคะ อายุของ Warrant อยู่ที่ สอง ปี สามารถใช้สิทธิ์ได้ สอง ครั้งนะคะ โดยกำหนดวันใช้สิทธิ์ครั้งแรก สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกศูนย์ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ราคาที่ประเมินนะคะสำหรับตัวเปิ้ลวอสามนะคะ ถ้าราคาแม่อยู่ที่ แปด แปดสิบสาม สตางค์นะคะ ที่ volatility สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สตางค์ ส่วนถ้า volatility ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาของเปิ้ลวอสามจะอยู่ที่ สี่ สตางค์นะคะ แล้วก็ volatility ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคา เปิ้ลวอสามจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทนะคะ มีในส่วนของ News นะคะ คือตัวของ KSL นะคะ ตัวนี้นะคะ ปีคาดว่านะคะ รายงานกำไรนะคะ หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาท เพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year นะคะ อันนี้กำไรออกมาประกาศแล้วนะคะ ดี ดีกว่าคาดนะคะ ประเมินมูลค่ายุติธรรมของมี มีการประเมินมูลค่ายุติธรรมอสังหาริมทรัพย์ใหม่นะคะ ทำให้มีมูลค่ายุติธรรมเนี่ยมีกำไรจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่านะคะ เพื่อการลงทุนเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาท หากพิจารณาผลการดำเนินงานปกตินะคะ พบว่าลดลงมากนะคะ มาจากการดำเนินงานในกลุ่มไฟฟ้าและเอทานอลนะคะ โดยปริมาณขายไฟฟ้าลดลงไป แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาลดลง สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนธุรกิจเอทานอลเนี่ยปริมาณการขายลดลงจาก เก้าสิบเจ็ด ล้านลิตร เหลืออยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านลิตรนะคะ ราคาขายก็ลดลงเช่นกันนะคะ เหลือ ยี่สิบสามจุดห้าหก บาทต่อลิตรนะคะ แต่ในเรื่องของธุรกิจน้ำตาลดีขึ้นนะคะ จากราคาขายที่เฉลี่ยที่เพิ่มขึ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มุมมองในโดยรวมของราคาน้ำมันน้ำตาลในตลาดโลกนะคะ ที่ยังเพิ่มขึ้นก็เป็นปัจจัยหนุนต่อราคาหุ้นให้ปรับขึ้นตามนะคะ แต่ทางฝ่ายมองว่าปัจจัยดังกล่าวได้สะท้อนในราคาหุ้นไปแล้วนะคะ ทำให้เราก็ยังคงคำแนะนำขายนะคะ อยู่ระหว่างการปรับราคาพื้นฐานใหม่นะคะ ปิดประชุมในส่วนของวันนี้สวัสดีค่ะ